เสิร์ฟครับ
โอ้ตีลูกนี้
โอ้ต้องมุนเนตไปขอโทษก่อนครับลูกนี้ตีแรงซะด้วย ดูครับแล้ว ดูจังหวะหลอกหันหน้าเข้ามุมฉีกเนี่ยทางอีซอนวูก็ดักฉีกครับตรงเนี่ยเปิดเยอะเลย
ครับ ว่าทับสวยเลยครับทางโซวีครับมีเพื่อนหลอกให้ก่อนนะครับ
ครับ อ๋อคลิปลูกนี้ครับทางโซวี จังหวะรับเองครับแล้วก็หาจังหวะเข้ามาทำนี่ครับจิ้มมาโอ้โหเกือบรับได้เหมือนกันครับไทย แต่ยังเป็น set point ของไทยอยู่นะครับ
ยังไม่ยอมนะครับ เอาคืนได้ครับ ยุนจูครับแม่
คราวนี้ทำได้ดีครับเกาหลีใต้ดูครับจังหวะนี้นี่โล่งๆแต่ defense ได้ครับ แล้ว counter attack ครับจ่ายมาหัวเสาตีทะลุบล็อกไปเลยครับลูกนี้ครับจองยุนจู
ง้างมาสุดตัวครับจองยุนจู
ครับ
แต้มเดียวของเราครับ
ใจจ่ายไวหน้า
ต้องขอเวลานอกเลยครับ
ไวหน้าเขาจะตีทะลุมาตรงนี้ โอเคไหมแต่เราจะจบด้วย
โค้ชออสบอกว่า
side out
ต้องทำให้เร็วขึ้นด้วยนะครับ
side out เสิร์ฟมาขนาดนี้เรารับได้อยู่แล้ว นี่ยิงไวหน้ายิงไวหลัง
เพราะโค้ชออสมั่นใจว่ายังไงฝั่งเกาหลีใต้เนี่ย save เสิร์ฟแน่นอน
ครับ นี่ครับกองเชียร์ไปทุกที่ครับคุณดักแด้เนี่ย นะครับขอแต้มเดียวครับ เป็นเกมเสิร์ฟนะครับของ ทางโซวีครับ
โอ้โหแล้วตีแรงมากครับกับปิกาแก้วพินครับลูกนี้
แล้วก็เป็นไทยเราชนะไป